วันนี้ก็มาทำบุญที่วัดภูเขาทองนะครับ วันที่20 วันที่20 กรกฎาคม 2568 นะครับ <coughs> บรรยากาศร่มรื่นดีนะ วันนี้มาแต่เช้าว่าจะไป2วัด ทำธุระเสร็จก็จะไปวัด ปทุมธานีวัดพญานาคเยอะๆ <coughs> นะครับบรรยากาศ มีชาวต่างชาติด้วย เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ครับ ให้ดูแบบสดๆไปเลย นี่นะครับ นี่ จะขึ้นไปยอดตรงนี้นะครับ จะขึ้นไป มีบ่อน้ำพุด้วย น้ำชะล้างสิ่งอัปมงคล มาใครมาก็ต้องมาแช่น้ำตรงนี้ด้วยนะครับเอามือชุบแล้วก็ แตะใส่หน้าผาก เนี่ยตรงถ้ำนะ แตะใส่หน้าผากก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวผมขอแตะใส่หน้าผากหน่อย สวยดี นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะ มากราบไหว้ได้ เป็นเหมือนถ้ำนะ แต่ไม่ใหญ่ เนี่ย จะเหมือนแบบ รูปทรงเหมือนอินเดีย นี่เป็นถ้ำ โอเคครับ ขอไหว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ออกจากถ้ำมาแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ มีจอมีมอนิเตอร์ด้วย จอทีวีนะ ชาวต่างชาติ101นะ คนไทยน่าจะฟรี คนไทยขึ้นฟรี นะครับ สวยดีนะครับ อันนี้เป็นจำลองก่อนขึ้นไปข้างบน นี่ทางขึ้นนะครับ
ย่อมพระบารมีของพระองค์ ไม่ใช่เราเป็นเจ้าของไม่ใช่เราเป็นคนเก่งโอ้โห
สวยงามมาก นี่นะครับสวยงามมากน้ำตกนะครับ
ไม่ใช่ว่าเราเก่งไม่ใช่ว่าเราสามารถ เราทำนั่นได้เราทำนี่ได้เราบูรณะอย่างนั้นได้บูรณะอย่างนี้ได้
ชะล้างจิตใจนะน้ำ
ต้องนึกว่าที่เราทำทั้งหมดนั้นเราทำสนองพระเดชพระคุณของพระองค์ท่านทั้งนั้น
ชะล้างจิตใจ
ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้ทรงบูรณะได้สองสอนไว้อย่างนี้เราจะมีหรือ
เนี่ยอันนี้ก็คนมา เที่ยววัดนะ
เราจะมีสติมากมาย มีสติที่ก่ออิฐถือปูนมากมายอย่างนี้หรือ จึงอย่าฮึกเหิมในใจว่าฉันนี่เก่ง ฉันนี่สามารถจะทำสิ่งนั้นขึ้นมาทำสิ่งโน้นขึ้นมาบูรณะนั่นสวยบูรณะบูรณะโน้นสวย คนมักจะพูดกันเหมือนกันเวลานี้
ขึ้นไปเลยนะให้ชมบรรยากาศ
เกตแล้วมีอะไรที่ลงมาก
มาตอนเช้าๆคนยังไม่เยอะก็ประมาณนี้ครับ
ไม่ว่าไม่เป็นสิ่ง
จะดีกว่า
อะไร เพียงแต่ว่า สนองพระเดชพระคุณของพระสงฆ์ทั้งวัด
มีร้านกาแฟด้วยข้างบนนะ
ว่า กุฏิในวัดสะเกษหรือสิ่งก่อสร้างวัดสะเกษนั้นไม่เปลี่ยนแปลง
ร้านกาแฟ
พระสงฆ์ทั้งปวงได้ลงมติเป็นอันเดียวกันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
คอฟฟี่
จะต้องคงรูปคงร่างไว้อย่างนั้น
ไม่ต้องเล่นอะไรอย่าถ่ายรูป
ที่สร้างไว้
อันนี้ตีระฆังนะ ไม่ใช่ชาติมาตีระฆัง เราจะลองตีให้ดังกังวานให้เงิน ดังกังวานเหมือนในอันนี้นะ สาธุขอให้ทรัพย์ดังกังวานแบบนี้สาธุ ขอให้มีทรัพย์เยอะๆนะสาธุ ทางเข้า
พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ซึ่ง เสด็จสมเด็จพระยาดำรงท่านได้ทรงไว้
ทางขึ้นนะ
ว่าทรงปรารถนา
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
มีภูเขาทองอย่างกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในกรุงศรีอยุธยานั้นแม้แต่ปัจจุบันนี้ถ้าใครไปแล้วก็จะเห็นว่ามีภูเขาทอง เวลานี้อยู่ห่างจากตัวเมืองไปทางทุ่ง ทางด้านที่จะไปจังหวัดอ่างทองเป็นถนนสายเก่า
นี่ก็สวยดีนะ
ถ้าไปจากตัวเมืองอยุธยาก็อยู่ทางซ้าย
เนี่ย ใส่ชุดแดงมาเป็นทีมนะ สวยดี
ภูเขาทองที่กรุงศรีอยุธยามีสี รัตนโกสินทร์ พระองค์ก็ทรงปรารถนาที่จะให้มีอย่างนั้น
วัดเนี้ยคนพม่ามาเยอะนะ
จึงได้ทรงสร้างภูเขาทองขึ้น
พม่าก็จะคล้ายคนไทยแหละ
แต่ว่า ในรัชสมัยของพระองค์นั้นไม่สามารถที่จะทรงสร้างให้สำเร็จได้ เพราะว่าพระองค์ต้องทรงทำหลายอย่าง
ว่าคนไทยเขาไปอยู่
แม้แต่การบูรณะวัดสะเกศอย่างเดียวนี่ก็
โดนต้นไปอยู่ฝั่งโน้นก็กลายเป็น ไทยผสม
บูรณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเงิน100 ล้าน
มาฝั่งนี้ก็ พม่าผสมไทยก็มีเหมือนกัน
ใช้เงินเป็น100 ล้านถ้าใช้เงินเดี๋ยวนี้มาในสมัยของ
เนี่ยมาถึงจุดเนี่ยระฆัง
รัชกาลที่ 5ได้ทรงสร้าง
ชั้น3มั้ง ไม่ได้สังเกตเลย
นางพญาตกที่อยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ต้องนึกว่าที่ได้
ขออนุญาตเคาะระฆังนะครับผม
ลาโอเทโยนิจังสัมภสิทธิ
โอ้เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะ
วันตุเต
ใครอยากทำสังฆทานก็ทำนะตรงนี้
สาธุ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวนะที่โยมกวดเสร็จแล้วจะเราไปอธิษฐานเดี๋ยวเราไปวางด้านหลัง
พระบรมสารีริกธาตุ
นะครับเสร็จแล้วนำกลับมาไว้ที่เดิมนะ สาธุ
อันนี้ใครจะทำบุญสังฆทานก็ทำตรงนี้นะ ผมขอไหว้ก่อน ไหว้พระก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมต่อนะ ขออนุญาตเห็นนังขยะแล้ว นี่นะครับ สวยดีนะพุทธรูป นี่ก็สวยดีไหว้ก็ได้นะไหว้ เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวผมค่อยจะไหว้นะ ข้างใน เป็นพระธาตุข้างใน เดี๋ยวลงมาก่อนเข้ามาไหว้ก็ได้ตอนนี้คนเยอะอยู่
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
นี่แหละครับพระธาตุ
อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง
ในทางขึ้นสวรรค์
ทีฆ
ไปสวรรค์ก่อนนะ
รัตตัง หิตายะ สุขายะ สา
เราก็มาถึงยอดแล้ว บรรยากาศนะครับบรรยากาศ แต่ก่อนมีผ้าอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีละ สวยเลย เดี๋ยวให้ดูวิวนะ เดี๋ยวให้ดูวิวสวยดี วิวกรุงเทพมาดูวิวก็ได้นะครับ วิวสวยดี เขาเวียนซ้ายหรือเวียนขวานะ ส่วนมากจะเวียนซ้ายกันนะ ไปเดินทางนี้ก็ได้ ขึ้นมาข้างบนภูเขาทองแล้ว อันนี้ก็วิวอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูวิวกรุงเทพมหานคร สวยไหมครับวิว ไปดูต่อนะครับดูต่อ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ตีละครั้งดีกว่า ตีสามพีขอให้มีโชค สาธุโชคลาภโชคลาภ
No, 73 in charge was his father. He passed away 9 years ago.
นะครับให้ดูบรรยากาศไปนะครับไม่พูดเยอะ ดูแต่บรรยากาศ นะครับวันนี้บนขวาหรือบนซ้ายก็ไม่รู้ วิวสวยๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ สุดท้ายให้ดูตอนจบ ให้ดูวิวกรุงเทพ โอเคครับผม